10 โมง9 โมงที่ผ่านมาทองเปิดตลาดประเทศไทยลบไป300ตามความคาดหมาย
โอ้เพราะทองคำเมื่อคืนลง
และขณะนี้ เกือบจะต่ำกว่า 43,000แล้วถ้าเป็นทองรูปพรรณ
อ่า
ทองคำแท่งเนี่ยเหลือแค่ 42,550 บาทแล้ว
ใช่ทองรูปพรรณ
เป็นโอกาสแล้วน้อง
เข้า
ฮะ เป็นโอกาสที่จะไปซื้อ
เออ
เพื่อจะเอามาเป็นของกำนัน
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปทำให้สำเร็จหรือยัง
<laughs> ยังไม่รู้ค่ะ
คุณแม่ ผมไม่ได้ทำคนเดียวในประเทศนี้ บางคนบอกพี่ยุทธที่ทำให้น้องไบร์ทต้องไปคอยตอบคำถามทุกคน มันเกิดจากคุณแม่ คุณแม่
คุณแม่โอ๋คะ
คุณแม่อ๋อมีคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะมาต่อตรงนี้แป๊บหนึ่งแทรกพูดถึงราคาทองเปิดเลย
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ามีคนมาแจมกับเรา เป็นยังไงคะปารีสสำเร็จไหมลูก
ครับ
อะไรนะคะคุณแม่ว่าอะไรนะคะ
ถามว่าสำเร็จไหม
สำเร็จไหมคะ
ถามคนนี้ค่ะถามคนนี้ค่ะ
มัวแต่วิ่ง
อะไรนะครับ
อย่าไปมัวแต่วิ่งลูก
เอาออกกำลังกาย
วันนี้ทำอะไรคะข้าว
เห็นไลฟ์พอดีครับ
Yes, yes.
อะไรนะครับ
ที่อะไรวันนี้ข้าวแฟน
วันนี้ไปรูฟมาครับ
ที่น้าตุ๋ยจองให้อะค่ะคุณแม่
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
อะไร เป็นไงน้องปารีสสำเร็จไปลูกแม่ถามแล้วทำไม่ได้ยินใช่ไหมไม่ได้ยินจริงหรือไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินจริงๆค่ะเสียงมันดังเสียง
เธอไก่
มันดัง
แล้วอะไรแม่บอกอย่าตะบูแต่วิ่งคืออะไร
โตวิ่งออกกำลังกายทุกวันเนี่ยค่ะ
เขามีโบแต่วิ่งเหรอ
คุณแม่เลยบอกว่าอย่ามัวแต่วิ่ง
เดี๋ยวก่อน โต เอาวิ่งแล้วมันเหนื่อยใช่ไหม พอกลับที่พักก็หลับสิ ฮะ อ่ะ เอ้ยแทรกขึ้นมาได้ไงอันนี้มาจากเรื่องทองนะ